มาณนี้ฉันไป
ดีค่ะ
จบลงทันทีด้วยเธอมีรักคนใหม่ใจยอมช้ำใจเศร้าตรอมตรม
ดีค่ะ รู้สึกว่าร้องดีขึ้นไหม ออกเสียงเยอะๆซันนี่มาอีกแล้วขอบคุณค่ะหัวใจให้ครูหน่อย หัวใจหัวใจ <laughs> หายใจเยอะๆป้าย
อยากลืมคนที่เคยทำให้เราเจ็บ
กระดกข้อมือกดไมค์รับปากหน่อยโอเค
ปวดร้าวระทมทุกอุรา
ดีค่ะออกเสียงชัดๆ
หลอกลวงดวงใจเราดุจดังคนไม่มีค่ากล้ำกลืนน้ำตาช้ำระทม
หายใจเยอะๆ
รู้ว่าช้ำแต่ก็ทนกล้ำกลืน
ครูขอหยุดแป๊บหนึ่งได้ไหม คำว่ากล้ำกลืนอะตั้งแต่ท่อน
อะไร
แรกแล้ว
กล้ำกลืน
อักขระมันยังไม่สวยไง กล้ำกลืนกล้ำเอาลิ้นไปแตะหลัง
กล้ำ
ฟันบน
กล้ำ
กล้ำกลืนฝึกไปห้ารอบกล้ำกลืน
กล้ำกลืนกล้ำกลืนกล้ำกลืน
ออกแรงจะออกเสียงแท้กล้ำกลืน
กล้ำ กล้ำกลื น กล้ำกลืน
ดีค่ะอีกสองที
กล้ำกลืน
ทีนี้ลองร้องคำว่า
กล้ำกลืน
กล้ำกลืนน้ำตาช้ำระทม
กล้ำกลืนนะ
ไม่ใช่ <laughs> คนละโน้ต ร้องตามครูเอาใหม่กล้ำกลืนน้ำตาช้ำระทม
กล้ำกลืนน้ำตาช้ำระทม
กล้ำกลืน กล้ำกล
กล้ำกลืน
ืน
น้ำตาช้ำระทม
ทีนี้รู้ว่าช้ำแต่ก็ทนกล้ำกลืน
รู้ว่าช้ำแต่ก็ทนกล้ำกลืน
ออกเสียงกล้ำ กล้ำกลืนกับกล้ำกลืนแตกต่างกัน
กล้ำกลืน
ออกเสียงแท้
รู้
กล้ำกลืนกับกล้ำกลืนไม่เหมือนกันนะออกเสียงแท้กล้ำกลืน
กล้ำกลืน
กล้ำ
กล้ำ
กลืน
กลืน
โอเค รู้ว่าช้ำแต่ก็ทนกล้ำกลืนออกเสียงแท้ๆหายใจก่อน
รู้ว่าช้ำแต่ก็ทนกล้ำกลืน
ตอนนี้ไม่เป็นกล้ำกลืนตอนนี้ไม่เป็นแบบนี้ไงครูอยากให้ออกเสียงแท้กล้ำกลืน
กล้ำกล้ำ กล้ำ
เนี่ยแหละเพราะมันชื่อเพลงอะไร
กล้ำกลืน
แล้วเขาจุดขายเขาคือคำนี้